สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับมาเจอแอร์สี่ทิศทางเนี่ยครับหรือแอร์ Class Set Type นะครับ ลูกค้าแจ้งครับมีการกระพริบที่หน้าเครื่องนะครับ LED กระพริบตลอดเนี่ยครับ ไม่มีความเย็นนะครับ นี่ อาการที่สั่งกระพริบได้ก็มีไม่กี่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ตัว Fixed Speed นะครับ รุ่นธรรมดานะครับเนี่ยตัวนี้เป็นสายเซ็นเซอร์นะครับ thermistor นะครับ ตัวละลายน้ำแข็งเนี่ย ที่เราต้องไล่เช็ค แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ตัว thermistor เนี่ยครับตัววัดอุณหภูมิภายในห้องนะครับ หรือที่เรียกกันไอหัวไม้ขีดเนี่ยครับ เนี่ยครับ หางดำเนี่ยครับเนี่ย ตัววัดอุณหภูมิภายในห้องนะครับ แล้วก็มีปั๊ม drain นะครับ ปั๊ม drain ที่เราต้องไล่เช็คด้วยครับ อาการที่ชอบมีปัญหานะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดปิดดูนะครับ เปิดปิดได้ครับ เปิดปิดได้สวิงทำงานนะครับ พัดลมหมุนนะครับ แต่ไม่มีความเย็นนะครับ ตัวข้างนอกไม่ทำงานนะครับ เนี่ยสวิงทำงาน แต่มีการกระพริบนะครับ ไม่สามารถสั่งต่อที่ตัวข้างนอกทำงานได้นะครับ ตัว outdoor ไม่ทำงานนะครับ เนี่ยพัดลมหมุนปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีความเย็นนะครับ ไม่มีความเย็น เดี๋ยวเรามาไล่เช็คกันนะครับว่า ตัวที่มีปัญหาสั่งตัดกับการกระพริบเนี่ยครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ Carrier 25,000 BTU นะครับ เป็นแอร์สี่ทิศทางนะครับ เนี่ยครับ มีการกระพริบตลอดเนี่ยครับ การฟ้องก็เลิกกระพริบก็คือการสั่งไม่ให้ข้างนอกทำงานเนี่ย เดี๋ยวเรามาวัดตัว thermistor ตัวหัวไม้ขีดนะครับ ค่าได้อยู่นะครับ ค่าของ Carrier นะครับ มันจะอยู่ที่ 5-7K นะครับ เราปรับ range ไปที่ความต้านทาน 1K นะครับ เนี่ยครับ วัดได้ 5K ถึง 7K เนี่ยครับ Carrier มันจะอยู่ค่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดตัว thermistor นะครับ ตัวละลายน้ำแข็งนะครับ thermistor ตัวละลายน้ำแข็ง ความต้านทานมันต้องอยู่ที่ประมาณ 7 ถึง 12K นะครับ ตัวนี้นะครับ สาย temp นะครับ สาย temp ตัวละลายน้ำแข็งนะครับ มันจะฝังอยู่ในช่อง evap นะครับ เช็คตัวคอยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น สาย temp ไม่ขึ้นนะครับ thermistor มีปัญหานะครับ thermistor มีปัญหา เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะหาค่าที่อยู่ที่ประมาณ 8-12K นะครับ เพื่อมา test ดูก่อนนะครับ ผมจะเตรียมมาไหลไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไล่วัดดูนะครับ เราจะเอาค่าของตามบริษัทเนี่ยครับ 7-12K ด้วยประมาณนี้นะครับ เพื่อเอาขึ้นไป test นะครับ ให้ลูกค้าแจ้งการซ่อมของลูกค้านะครับ ขอหาตัวโทมิเตอร์ที่ค่าใกล้เคียงกับตัว carrier ที่บริษัทได้อ้างอิงไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดต่อดูนะครับ ว่าสามารถสั่งการตัดกระพริบได้หรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอหาอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะหาค่าที่ใกล้เคียงแล้วก็ ทำให้เครื่องมาทำงานได้ก่อนนะครับ แล้วก็สั่งอะไรมาทีหลังนะครับ เทสให้ลูกค้าดูแล้วก็แจ้งอาการของลูกค้านี่แหละครับ เดี๋ยวจะหาตัวค่าความต้านทานตามบริษัทที่เขาอ้างอิงไว้นะครับ ประมาณ 7-12K นะครับ ถ้าเป็นโทมิเตอร์ตัวละลายน้ำแข็งเนี่ยครับ ตัวกระโปงในทองแดงเนี่ยครับ ขอเวลาเช็คตัวที่จะเอาไปเทียบแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 10K นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 10K เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปนะครับ เพื่อไป ตัดแล้วก็วายให้มันทำงานได้ก่อนนะครับ เพื่อแจ้งอาการเสียให้กับลูกค้านะครับ ถ้าการเอาไป ขึ้นไป ประกอบแล้วก็สามารถใช้งานได้ก็จะมีการสั่งอะไหล่นะครับ เพื่อมาใส่ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เป็นการเทสเช็คตัวเสียนะครับ เดี๋ยวขอเวลานะครับ เอาไปวายสายใหม่นะครับ เราจะตัดตัวเก่าออกนะครับ ตัดตัวเก่าแล้วก็ใช้โทมิเตอร์ที่เราเตรียมมาเนี่ยครับ เพื่อ test นะครับ test การกระพริบว่าหยุดกระพริบหรือเปล่านะครับ แต่ที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ คือค่าของโทมิเตอร์มันไม่สามารถ วัดค่าได้คือมันขาดนะครับ มันขาดด้วยกรณีของ เหตุผลใดผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมจะใช้ค่าของที่ผมเตรียมมาเนี่ยครับ เอา test ให้ลูกค้าได้ทราบอาการของเครื่องเขานะครับ ที่เราตรวจเช็คนะครับมีตัวที่มีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยครับตัวนี้ครับ thermistor เนี่ยครับตัวละลายน้ำแข็งเนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาไป test ดูให้นะครับ ตัวนี้เป็น 10K ที่ผมเตรียมมาครับเนี่ยครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ LED ไม่กระพริบแล้วนะครับเนี่ยครับ ไม่กระพริบละ เอาอย่างนี้ อาการหยุดกระพริบทำให้ MCU สามารถสั่งงานไปข้างนอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสพร้อมกันนะครับ ว่าข้างนอกทำงานได้หรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้ว เราใช้ค่าที่ใกล้เคียงนะครับ เพื่อมาเทสให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดปิดใหม่นะครับ เนี่ยครับ สวิงทำงานนะครับ สวิงทำงาน มอเตอร์ทำงานนะครับ แต่การกระพริบไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ เดี๋ยว เราวัดตัว outdoor นะครับ สั่งไปที่ข้างนอกหรือเปล่านะครับ สั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอวัดไฟเลี้ยงที่ไปข้างนอกนะครับ ว่าสั่งต่อไปที่ตัว outdoor หรือเปล่านะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงปกติครับ 230 นะครับ เดี๋ยวเราวัด outdoor นะครับ เนี่ยครับที่ไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นะครับ 220 เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าการทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับตัว outdoor มันจะอยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็จะเช็คน้ำยาให้ลูกค้าด้วยเนี่ยครับ อาการที่เราเจอนะครับ คือ MCU สั่งตัดการกระพริบก็เกิดจากตัว thermistor นะครับ ตัวละลายน้ำแข็งนะครับ มันขาดนะครับ ความต้านทานไม่ได้ครับ เลยสั่งกระพริบตัด ไม่ให้ outdoor ทำงานนะครับ ไม่ตัวข้างนอกทำงาน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะครับ ว่าข้างนอกทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คระบบน้ำยาให้ลูกค้าด้วยนะครับ เนี่ยเครื่องนี้นะครับเป็น PU4 นะครับเนี่ยทุกอย่างทำงานนะครับ พัดลมทำงานคอมทำงานนะครับ ได้ยินเสียงคอมทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คน้ำยานะครับ ว่าระบบน้ำยาผิดปกติหรือเปล่านะครับ ที่เราเช็คเบื้องต้นนะครับ น้ำยาก็ มีขาดพร่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมให้ลูกค้านะครับ ผมขอส่งงานลูกค้าเลยแล้วกันนะครับ อาการกระพริบของแคเรียนะครับแอร์4ทิศทางนะครับแอร์คลาสเซ็ตไทยนะครับ อาการที่เจอนะครับคือตัวโทมิเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ ตัวกระปุกทองแดงเสียนะครับ ความต้านทานไม่สามารถวัดขึ้นได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ